เราเราดูตามหลักฐานของท่านนะ
มันมันจะเป็นอย่างนี้ครับเอ่อ ปัญหาคืออย่างผมเองก็ยังมีปัญหาคือผมยังจำได้ไม่ครบ พอมันจำได้ไม่ครบเนี่ยบางครั้งขั้นตอนมันอะ
อืม
มีมีสมมติขั้นตอนมีสิบ จำได้ห้า ไอ้อีกห้าเนี่ยถ้าแทงตลอดไม่ได้เนี่ย โอกาสที่จะ พลาดก็มี
ที่ที่บอลพูดเนี่ยในลักษณะของ ข้อมูลครบวงจร
ใช่ครับจริงๆจริงๆชีวิตเป็นอย่างนี้ก็คือว่า มันมันไม่ถ้าไม่ใช่พุทธเจ้าก็ยากที่จะครบเพียงแต่ว่า ในในตอนเรื่องของการวินิจฉัยอะคำว่าวินิจฉัยหมายความว่า รู้ดีแล้วถึงถึงทำ นะครับทีนี้ไอ้การรู้ดีแล้วถึงทำในภาษาบาลีอะ เขาเรียกว่าญาณ นะทีนี้ไอ้ไอ้ญาณญาณต่างๆเนี่ยในในภาษาบาลีมันจะใช้คำนี้ ปัจจานนัตเถนะ
อืม
ปัญญา ยาตัตเถนะญาณัม สองศัพท์นี้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย คำว่า ปัญญานาติเนี่ยจะมาก่อนเสมอ ปัญญานาติแล้วถึงญาณัม ถูกไหมครับทีนี้ แล้วก็เจออย่างเงี้ยในหลายสูตรมากในในปฏิสัมภิทามรรคก็ใช้อย่างนี้ ใน เอ่อยกเว้นแค่ในอัตตสาลินีในในธรรมสังคณี อันนั้นคือใช้โดยความเป็นเววัจนะ ทีนี้ไอ้ความชำนาญพวกนี้ การที่จะชำนาญได้ต้องอาศัย สมาธิ คือจิตต้องไวจิตต้องจิตต้องไวปัญญาต้องในระดับที่ขณะเดียวจะสามารถที่จะแทงตลอดร้อยในพันใน นะ เพราะฉะนั้นไอ้ท่านถึงบอกว่าใช้ท่านใช้ศัพท์ว่ายาตะในยาตะปริญญาใช้ศัพท์ว่าอภิญญา อภิญญาอภิอภิญญาตัตเถ ก็คือยาตะปริญญา แล้วก็อภิญญาใน การทำหลังจากทำฌานแล้วฝึกอภิญญา ก็คือรู้อย่างชำนาญรู้อย่างแบบไม่ต้องนึกอะแต่ว่ามันแทงตลอดทีเดียว นี่มันเป็นส่วนที่ยากของการ ของการไม่ว่าจะเรียนหรือปฏิบัติ แต่ว่า แต่ว่าถ้าถ้าตัวอักษรน่ะไม่ยาก แต่ตอนทำจริงให้มันชำนาญอย่างนั้นน่ะยากเพราะว่า ประประสบการณ์ผมคือท่องเดี๋ยวมันก็เข้าใจแหละ นะแค่แค่ท่องแต่ว่าท่องให้มันชำนาญเท่านั้นเองแต่ว่าพอท่องชำนาญแล้วอะไอตอนเอามาใช้จริงๆในชีวิตนะ มันมันไม่ได้มีแค่มุมที่เราเรียน
อืม
ถูกไหมครับ บางทีมุมมุมที่เราเรียนเนี่ยแหละแต่ว่าเราเรียน ร้อยสี่สิบกว่าเล่ม อย่างเงี้ยนะเราจะเราจะ
ไม่เจริญสมถะนั่นเทียวแต่เริ่มต้นเจริญวิปัสสนาทันที
แล้วก็
อืม
อีกอีกเรื่องหนึ่งครับ รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดแต่
อืม น่าคิด
อันนี้มันตั้งแต่ อันนี้น่าจะยี่สิบปีแล้วที่ผมเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วที่ผมค้นตอนนั้นน่ะแต่ผมไม่แน่ใจแล้วนะว่า ผมจำพลาดหรือเปล่าก็คือว่า ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเคยค้นคำว่า ตทังคปหานเนี่ย
อืม
แล้วเจอว่า หมายถึงวิปัสสนา
ตทังคปหาน
ใช่ครับ เคยเจอปาฐานี้เลย
เจอพระอาจารย์ก็เจอ
ใช่ครับ
ตทังคปหาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วิขำเพติตรงนั้นน่ะผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่า
อ๋อ
คือด้วยความอันดับแรกอ่ะผมผมใช้องค์ก่อนองค์มันไม่ได้
อืม
แล้วก็พอมันมีศัพท์ทั้งวิขำเพติกับตทังคปหานเนี่ยนะ
อืม อืม
มันต้องเอาอันที่องค์ครบก่อน เพราะมันจะต้องมันจะต้องได้โดยสภาวะด้วย
อืม อ่า
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมไม่ได้พิจารณาแค่นี้ผมพิจารณาด้วยว่าตอนที่ อ่า ผู้เขียนตำราเล่มนั้นน่ะ ตอนที่เขาพิจารณา เขาพิจารณาครบถ้วนไหม
คำว่าผู้เขียนตำราในที่นี้เนี่ยมาจากวิสุทธิมรรคนะ ต้องต้องต้องหมายถึงวิสุทธิมรรคนะ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงตัววิขำเพติครับเพราะวิขำเพติเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ใช่ศัพท์ว่าอุปจาระ
อ๋อ
ไอ้ศัพท์ว่าถึงแม้ว่าเราจะเทียบกันว่าเอาถ้าวิขำพนะประหารจะต้องเป็นฌานจะต้องเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม
จริงๆแล้วว่า ศัพท์ว่าอุปจาระมันมีองค์ของเขาอยู่
อืม
ครับมันมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะว่าเป็นคำว่าอุปจาระได้
พร้อมทั้งอุปจาระ พร้อมทั้งอุปจาระ
ครับแต่ทีนี้ว่า ถ้าเป็นคำว่าวิคัมพนะประหารน่ะมันไอ้ คำว่าวิคัมพนะเนี่ยมันยังพอใช้แทนได้แต่ถ้าเป็นใช้คำว่าอุปจาระเนี่ยมันมีองค์ของของที่จะเป็นศัพท์ว่าอุปจาระไงครับ
อืม อืมอืมอืม อ่ะเข้าใจ ลองเทียบเคียงอย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นลักษณะที่ มุมมองนะ
ครับ
เราอาจจะนำเรื่องของคัมภีร์เนติปกรณ์มาเทียบเคียงก็ได้
ครับ
ก็คือ สมาบัติแปดพร้อมทั้งอุปจาระ คำว่าพร้อมทั้งอุปจาระเนี่ย กินความกว้างของเพราะสมาบัติมีทั้งแปด เพราะนั้นน่ะ
ครับ
คำว่าอุปจาระในที่นี้เนี่ย ก็ ก็แปด เพราะสมาบัติมีแปด
เอ่อ ใช่ครับ
ใช่ ถูกไหม
ใช่
เพราะว่าสมาบัติมีแปดเพราะนั้นอุปจาระของสมาบัติ ก็หมายถึงว่าก่อนที่จะ ไปถึงสมาบัติแต่ละ แต่ละสมาบัติเนี่ย จะต้องมีเปลี่ยนอารมณ์อยู่
ครับ
ในขณะที่เปลี่ยนอารมณ์แล้วก่อนที่จะเกิดสมาบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ย ตรงนั้นเรียกว่าพร้อมทั้งอุปจาระ ของสมาบัติทั้งแปด
ครับ ใช่ครับ
เออทีนี้พระอาจารย์ก็โยงมาถึง อัปปนาสมาธิ ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ย
ครับ
ก็มี มีอุปจาระ
ครับ
เพราะถ้าไม่มีอุปจาระก็ไม่ควรจะมีอุปก็ไม่ไม่ควรจะมีอัปปนา
ครับ
เพราะว่าคำว่าอุปจาระในที่นี้ก็คือว่า ใกล้เข้าไป หรือถือใช้คำว่าเฉียด เฉียดอัปปนา
ครับ
หรือใกล้ใกล้อุปจาระ เหมือนเรือนกับอุปจาระเรือน
ครับ
ที่เป็นภาษาพระวินัยด้วยซ้ำไปนะตรงนั้นนะ เรือนกับอุปจาระเรือน คะรูปจาระ อุปจาระเรือน แม้กระทั่ง แม้กระทั่ง วิหารกับ อุปจาระ
ครับ
ตัววัดกับตัวอุปจาระ วัด ก็ใช้นะ
คือขออนุญาตนะครับ คือ ไอ้ใช้ คือมันจะใช้ยังไงก็ได้ คือผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องศัพท์ แต่ว่าเพียงแต่ว่าในตำราเวลาท่านใช้อ่ะ ท่านจะใช้แยกเป็น เอ่อ คือ คือผมไม่ได้ ไม่ได้มองแค่ว่าเราจะใช้ศัพท์นี้หรือเราจะไม่ใช้ศัพท์นี้
อืม
แต่ผมกำลังมองว่า
อ่า
ตอนที่เราไปท่องพระสูตรปาลีจริงๆ ตอนที่เราไปอ่านอรรถกถาจริงๆอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตรงกับที่ท่านใช้ เราจะงง
อืม
นะครับ และนั่น นั่น นั่น นั่นเป็นจากที่ผมประสบมาก็คือ อันไหนที่ไม่เคยเจอก็คือ ก็คือ ก็ใช้เท่าที่มันมีอ่ะ ถ้า ถ้าท่านใช้แค่วิคัมพนะ ผมก็จะจำแค่ว่า ก็ ก็มีวิคัมพนะแต่อุปจาระไม่มี
อืม
ถ้า ถ้าท่านใช้ อภรวิปัสสนาสมาธิ ก็ก็จำว่าตรงนี้ใช้พลวิปัสสนาสมาธิผมจะไม่ใช้ศัพท์แทน
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่า
อืม
ไม่งั้นมันจะงง พอไปเรียนจริงๆอะงงผมไม่ได้ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะต้องใช้ศัพท์ว่าอุปจาระหรือไม่ใช้เพราะว่า
อืม
สุดท้ายแล้วอะจะอ่านงงหรือไม่งงขึ้นอยู่ว่ามันตรงกับสภาวะมากแค่ไหน
ตะกี้เนี่ยเราใช้คำว่า ข่ม
ครับ
ข่ม ข่มอะไรนะข่ม
เอ่อคมทิฏฐิหกสิบสอง
ที่ที่หกสองเรา
ใช่
ในกังขาวิตรณวิสุทธิ
ใช่ครับ
แล้วก็ ข่มวิจิกิจฉา
คมวิจิกิจฉานี่ไม่แน่ใจก็ก็คงน่าจะมีละมั้งครับเพราะถ้าท่านอ้างมา
เออที่ที่มีเกี่ยวกับเรื่อง วิคัมพนะประหารนะวิคัมพนะ
ก็อันเดียวกันครับทิฏฐิหกสิบสองกับวิจิกิจฉา
อ่าอ่า ใช่ทีนี้เนี่ยเนี่ยเป็นเพียง ญาณในขั้น กังขาวิตรณวิสุทธิเนี่ยเป็นญาณขั้นที่สอง ปัจจยปริคหญาณ
ซึ่งอันนี้จริงๆก็อันนี้อีกเหมือนกันที่ว่าศัพท์เนี้ยมันก็จะไม่เป็น
อ่า เชื่อม
มันก็จะไม่เป็นอุปจาระเพราะว่าถ้าที่ ถ้าที่ถ้าตามวิสุทธิมรรคนะไม่เอาตามวิมุตติมรรคนะเอาแยกเป็นสองตำราก่อนถ้าตามวิสุทธิมรรคเนี่ยกังขาวิตรณวิสุทธิเนี่ยยังไม่ได้แม้กระทั่ง
อ่า
โอภาสเลย
อ่ายังยังยัง
ครับ
คือเรากำลังคุยให้ฟังว่า
ครับ
สมาธิ ที่เราเรียกกันว่าวิปัสสนาสมาธิ พูดกันตรงๆใช่ว่าขณิกสมาธิเนี่ยลำดับของ สมาธิเนี่ยมีกำลังไม่เท่ากัน
ครับ
เรากำลังดำเนินไปแล้ว ตั้งแต่เบื้องต้น ตั้งแต่เบื้องต้นที่ยังไม่ใช่ นามรูปปริเฉทญาณ ที่เราใช้คำว่า สติปัฏฐาน หรือเราตรงนั้นเราใช้คำว่าสติสัมปชัญญะ ยังยังไม่ใช่นามรูปปริเฉทญาณ
ครับ
ก็ดำเนินมา ตามลำดับ ทีนี้ขณิกสมาธินี่ก็มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เขามีกำลังมากขึ้นแล้ว การนิวรณ์ห้า รวมทั้งนิวรณ์หกออกไปเนี่ย จึงเป็นไปได้แล้วมาถึงจุดหนึ่งที่เกิดวิปัสสนูปกิเลสเนี่ย ขณิกสมาธินี่มีกำลังมาก จึงจึงทำให้เกิด ปีติ ที่มีกำลังมากได้ ด้วยอำนาจของขณิกสมาธิไม่ใช่ของ ไม่ใช่สมาธิของสมถะ สามารถจะค้นตรงนี้ได้เลยเพราะว่าค่อนข้างจะมั่นใจ มั่นใจแล้วไม่ใช่ค่อนข้างแล้วมั่นใจพบหลักฐานนะว่า
ครับ
เป็นวิปัสสนาสมาธิคือขณิกสมาธิ ที่มีกำลัง ทำให้เกิดวิปัสสนูปกิเลส
อ่าใช่ครับ
อ่าอ่าไม่ไม่ไม่ใช่สมถกรรมฐานตรงนี้
อ่าใช่ครับไม่ใช่สมถะ
อ่าเพราะว่ากล่าวถึงวิปัสสนา มีกำลังตามลำดับขึ้นมาแล้ว
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นตรงที่เราคุยกันถึงวิปัสสนาสมาธิเนี่ยเราเข้าใจกันว่าเป็นเป็นสมาธิที่มีกำลังเล็กๆน้อยๆไม่จริง ถ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ย ปีติที่มีกำลังจะเกิดไม่ได้ ถึงขั้นวิปัสสนาวิปัสสนูปกิเลสเกิดเนี่ย ไม่ได้เลย แล้วท่านยังบอกไว้ใน ปัจจัยที่จะทำให้เกิดวิปัสสนูปกิเลส ได้เนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่นิดๆหน่อยๆก็เกิดวิปัสสนูปกิเลสนะไม่ใช่ ต้องเป็น บุคคลที่มีความเพียรติดต่อ นั่นบ่งบอกว่าสมาธิจะต้องดีมาก
ผมเข้าใจประเด็นของพระอาจารย์แล้ว
อ่า
แสดงว่าแยกที่ศัพท์จะถูกแล้ว ก็คือว่า
อ่า
ไอ้คำ ไอ้คำว่าคณิกะสมาธิเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าไม่มีกำลัง
อืมอืม
คำว่าอุปจาระก็ไม่ได้แปลว่ามีกำลังหรือไม่มีกำลัง
อ่าอ่า
อ่า ก็แปลตามศัพท์เลยครับ
อ่า
อุปจาระแปลว่าใกล้
อืมอืมอืม
ไอ้คณิกะสมาธิแปลว่า มันเป็นขณะ มันแปลว่าขณะ มันไม่ได้แปลว่ามากหรือน้อย
อืม
นะ ทีนี้ไอ้เป็นขณะเนี่ยมันมาจากอะไร
<laughs>
คำว่าเป็นขณะเนี่ยมาจาก ความเป็นปริตะของตัวอารมณ์
อืม
เพราะอารมณ์มันเป็นขณะ มันเป็นอุทยวยะ
มันเป็นขนาด
มันคือธรรมที่มีอุทยวยะก็คือขณะ
ใช่ ใช่ใช่
นะ
อืมอืม
มันมีอารมณ์เป็นขณะ
อ่า ทีละอารมณ์
ใช่ครับ เป็นปริตะ เป็นละเอียดเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
อ่า มัน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอุปจาระมีกำลังน้อยหรือมาก คณิกะมีกำลังน้อยหรือมาก
อืม
แต่มันเกี่ยวกับว่า อารมณ์ของเขาอ่ะ เฉพาะคำว่าคณิกะนะ อารมณ์ของเขาอ่ะ มันเป็นขณะ
เออทีนี้มัน มันมีกำลังเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มขึ้นได้
ได้
เพิ่มขึ้นได้แต่องค์มันไม่ได้ที่จะเป็นอุปจาระแค่นั้นเอง
อ่าเข้าใจพระอาจารย์เข้าใจตรงนี้
ครับ ครับ
แต่ว่า เออ มันเหมือนอย่างนี้เออปัจจัยที่ทำให้เกิดญาณที่คมกล้า มันก็ต้องมีฐานมาจากสมาธิที่ ที่มีกำลังต่างกัน จึงสามารถกันนิวรณ์ การนิวรณ์ที่มีกำลังเหมือนกัน ไม่ให้มารบกวน
อ่าต้องแยกอันนั้นน่ะคือสำเร็จมาตั้งแต่ คือมันมีสำเร็จได้สองอย่างจิตตวิสุทธิสำเร็จอ่าในตำราเนี่ยจะบอกสำเร็จได้ด้วย
อืม
สอุปจาระและอัปปนา
อืม
นะ คือจิตตวิสุทธิ
อ่า
แต่ว่า มันมีเรื่องของ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือคนที่เป็นทิฏฐิจริต
อืมอืม
มีปกตินิวรณ์ไม่เกิด นะซึ่งมันก็จะมีอีกสองประเภทอีกว่าไอ้พวกที่มีปกตินิวรณ์ไม่เกิดเนี่ย เห็นธรรมะได้ง่ายเนี่ย
อืม
ก็จะมีพวกที่ เอ่อ เขาเรียก จะเรียกว่าธรรมุทธัจจะไหม ก็เป็นไปได้คือมันมีมันมีหนึ่งวัน เจ็ดวันแล้วก็เจ็ดปี หนึ่งหนึ่งวันคือ หนึ่งวันคือพวกที่กิเลสก็มีเอ่อกิเลสเอ่อ
อืม
กุศลก็มีกำลังกิเลสไม่เกิดแล้วก็ยังมีปัญญากล้าอีก ไอ้ หนึ่งถึงเจ็ดวันน่ะ
อืม
คือพวกที่ กิเลส กิเลสไม่มีอ่ากิเลสไม่ค่อยเกิดนิวรณ์ไม่เกิดแต่ว่าปัญญาไม่มีกำลัง
อืมปัญญาไม่มีกำลัง
ใช่ครับ
ก็เป็นไปได้
และพวกที่ เจ็ดวันถึงเจ็ดปี พวกนี้ กิเลสมีกำลัง แต่ปัญญากล้า
อ๋อ
นะ อ่าแต่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะไอ้พวกพวก พวกที่กิเลส ไม่มีกำลัง กับพวกที่ อ่าพวกที่กิเลสไม่มีกำลังแต่ ปัญญามีกำลังกับพวกที่กิเลส มีกำลังแต่ปัญญา มีกำลังเนี่ย เขารวมเป็นพวกเดียวกันก็คือพวกวิปจิตัญญู นะเพราะบางทีมันก็สลับสลับกัน ประมาณหนึ่ง นะพวกเนี้ย เอ่อ ตอนที่ ตอนที่ทำภาวนา ไอ้ธรรมุทธัจจะเนี่ย มันเกิดได้ เกิดได้เพราะไม่มีปัญญากับเกิดได้เพราะ สมถะไม่มีกำลัง นะ พวกไม่มีปัญญาก็มันมีโอกาสจะติดไอ้นี่แหละคาหะสาม นะส่วนพวกที่ กิเลสมีกำลังก็นิวรณ์เลย
อืมก็นิวรณ์นั่นแหละ
ใช่ครับ
เราต้องกล่าวถึงนิวรณ์
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงตรงที่เราบอกว่า กิเลสเกิดไอ้ธรรมุทธัจจะ มันเขาเรียกยังไง มัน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 เลยแบ่งได้ได้สองประเภทและไอ้สมาธิที่มันเป็น พลววิปัสสนาสมาธิเนี่ย
อืม
จริงๆอ่ะก็ต้องแยกอีกว่า ตัวสมาธิ
อืม
ที่ข่มนิวรณ์นั่นน่ะจริงๆอ่ะมันควรจะเรียกว่าอธิจิตตสิกขา
ใช่
เขาถึงแยกออกมาเป็นพลววิปัสสนาสมาธิ
ถูกแล้วถ้าแยกตรงนั้นก็ต้องเป็น อธิจิตตสิกขาเนี่ยแหละถึงบอกว่าเป็น
ครับ
จิตตวิสุทธิไง
ครับ
เออ คือถ้า ถ้าไม่ได้ฐานตรงนี้ ทิฏฐิวิสุทธิซึ่งเป็นวิปัสสนาขั้นต่อๆไปมันก็ไม่ได้
ครับ
เพราะก็จะต้องมี จิตตวิสุทธิ ผ่านไปก่อน ในวิสุทธิมรรคนะ
ครับ
ที่ท่านยกคาถาขึ้นมาเนี่ยว่าสีเลปฏิฐายนโรสปัญโย จิตตัง ปัญญัญจะภาวะยัง อาตาปีนิปโกภิกขุโสอิมังวิชตเยชตัง ในคาถานี้ พึงศึกษาให้เข้าใจบาททั้งสองคือจิตตังปัญญัญจะภาวะยัง และโสอิมัง วิชตเยชตัง ให้เกี่ยวเนื่องกันโดยตลอดซึ่งจะได้กล่าว อธิบายบาทสุดท้ายคือโสอิมังวิชตเยชตังเป็นลำดับแรก ความหมายของบาทพระคาถาว่าโสอิมังวิชตเยชตังพึงทราบว่าบุคคลผู้นั้นสามารถที่จะถางรกชัด คือตัณหานี้ได้ ก็หากแม้ว่าท่านได้กล่าวเพียงว่าบุคคลนั้นพึงถางรกชัดคือตัณหาได้ไซ ผู้ฟังก็จะไม่เข้าใจได้ว่าจะพึงถางรกชัดกล่าวคือตัณหา
อันนี้ยิ่ง ยากอันเนี้ยคือสำหรับผมอ่ะผมพอผมลองอ่ะไม่ต้องอะไรมากลองลองระลึกย้อนหลังดูสิอรรถกถาบอกให้ทำอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เอาทำจริงไม่ได้ ไม่ได้ง่ายเลยก็เลยตระหนักได้ว่าโอ้มันถึงต้องทำสมาธิเนาะ
อืม
เพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆอ่ะมันละเอียดมันเยอะไปหมดแล้วมันก็กระจัดกระจายจิตเรามันก็ หลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้เป็นกิเลสไปตอนไหนก็ไม่รู้หรือบางทีไม่เป็นกิเลสก็
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่สามารถเรียงลำดับได้
อ่า
ความผิดพลาดผิดเพี้ยนมันก็ตามมา
เออเดี๋ยวพระอาจารย์ถาม
ครับ
ตรงนี้หน่อยนะ ที่ พิจารณาธาตุสี่ สำหรับบุคคลที่ ไม่สามารถได้ อัปปนา สมาธิ
ครับ
ท่านก็ให้พิจารณาธาตุสี่ การพิจารณาธาตุสี่ตรงนั้นเป็น เป็นสมถะหรือเป็น
เอ่อต้องต้องแยกอย่างนี้ครับ ตอนที่ยังไม่เห็นเป็นขณะเอ้ยตอนที่ยังไม่เขาเรียก
อืม
อันดับแรกมันจะมีการเห็นธาตุในหลายหลายส่วน ส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่จะทำให้มันเป็นสมถะก่อน นะครับ ส่วนที่จะทำให้เป็นสมถะเนี่ยก็คือธาตุมันเกิดดับของมันอยู่แล้ว
อืม
ก็แค่ว่า เข้า เข้าไป จำโดยความเป็นธาตุน่ะ
อืม
ไม่ใช่เพราะปกติเราจำเป็นคน อย่างดีสุดเราก็จำเป็นอวัยวะ
อืม อืม
แต่ว่าเราไม่ได้จำโดยความเป็นธาตุ
อ่ะ
นั้นเราก็แค่เข้าไปจำโดยความเป็นธาตุ นะ ตรงนี้ก็ธาตุ ตรงนี้ก็ธาตุ ตรงนี้ก็ดิน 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 มันเกิดดับของมันอยู่แล้ว
อืม
แต่เราไม่เคยจำมันอย่างนั้น นะ ทีนี้พอย้ำ พอจำ จำ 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 จำเข้า จำเข้า จิตมันเป็นสมาธิ มันละนิมิตและอนุพยัญชนะ โอภาสเกิด นะ มัน มันเริ่ม มันไม่เอาละ ไม่เอารายละเอียดได้ไหม ขอ ขอไม่เอาเป็นตัวรายละเอียดได้ไหม ธาตุเนี่ยมันละเอียด
อืม
มันก็มาคู่กันแหละ บัญญัติกับปรมัตถ์ นะ จริงๆมันก็สลับอยู่ตลอดแหละ แต่สลับตอนแรกมันเป็นสลับโดยเป็นนิมิตและอนุพยัญชนะ แต่ตอนหลังเนี่ยมันสลับโดยความเป็น โอภาส โดยความเป็น เป็นสิ่งที่ไม่ใช่นิมิตและอนุพยัญชนะ แค่มันเป็นอารมณ์ของภาวนาเท่านั้น มันก็เกิดสลับกันอย่างเงี้ย เพียงแต่ในตำราที่เราอ่านกันน่ะ เรา เราไม่ได้ท่องสุภสูตร เราไม่ได้ท่อง อ่า สามัญญผลสูตรใช่ไหมครับ ซึ่งจะต้องเขาบอกเลยว่าจะต้องมี อาโลกสัญญาในการที่จะละถีนมิทธานิวรณ์
อืม
มันถึงจะเข้าฌานได้ แต่พอเราไม่ได้ท่องเราก็เลย อ้าว ไม่ ในจตุธาตุไม่เห็นมี ทั้งนั้นจริงๆ อันนี้มันประกอบกับทุกกรรมฐานอยู่แล้ว นะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย พอทำภาวนาไปไอ้จิตทั้งที่รู้ปรมัตถ์ก็มีกำลัง จิตที่รู้บัญญัติก็คือตัว เอ่อ บัญญัติก็คือตัวก้อนน่ะ ก้อน จตุธาตุมันไม่ได้เกิดเดี่ยว มันอยู่ร่วมกันนั่นแหละ นะ พอจิตมันมีกำลังมันก็รู้ทั้งไอ้ตัว ตัว จตุธาตุที่เป็นปรมัตถ์ด้วย แล้วก็ไอ้ตัวก้อนจตุธาตุเนี่ย มันก็ปั้นไปด้วยกัน แต่ในตำราไม่ได้ ในตำรามีพูดถึงอยู่แค่ส่วนเดียวก็คือกลาปโต
อืม
อ่า กลาปโตเนี่ยจะบอกไว้เลยว่า ใน ก้อนจตุธาตุเนี่ยมันแยกกันไม่ได้หรอก ปฐวีอาโปเตโชวายโยวัณณคันธะรสะโอชานแต่ไม่แน่ใจว่าท่านพูดถึงแปดหรือพูดแค่สี่นะ เอ่อมันไม่ได้แยกมันแยกจากอ่าใช่ท่านพูดแปดนี่แหละ มันมันแยกจากกันไม่ได้หรอก แต่ว่าสามารถใช้ปัญญาไปแยกได้
อืม อืม
เนี่ยมันเป็นจุดที่แยกระหว่างสมถะกับวิปัสสนา
อืม
แต่ว่าไอ้จุดที่แยกว่าใช้ปัญญาเข้าไปแยก ท่านเอาไปไว้ในทิฏฐิวิสุทธิ
อืม
นะท่านเอาไปไว้ในทิฏฐิวิสุทธิแล้วก็จริงๆจริงๆถ้ามีในจตุธาตุก็จะมีพูดถึงเรื่องปัจจัยยี่สิบสี่ ถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
นะ อันนั้นก็อันนั้นก็เป็นส่วนวิปัสสนาด้วยแต่ถามว่าพูดทั้งกลาปทั้งปัจจัยเนี่ยพูดไว้ทำไม
อืม
พูดไว้เพราะว่า เวลาธาตุมันเกิดมันเกิดอยู่ด้วยกัน คุณจะพิจารณาธาตุใดก็แล้วแต่
อืม
มันต้องเห็นถ้าคุณมีปัญญาจริงมันต้องเห็นทั้งก้อนนั้นมันไม่ได้เห็นเฉพาะธาตุใดธาตุหนึ่ง
เออ เออเนาะเดี๋ยวนะ
ครับ
ทำให้พระอาจารย์ ที่คุยมาพระอาจารย์เก็บข้อมูลหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่แต่กลับมาตรงนี้สักหน่อยนะเพื่อ
ครับ
ความเข้าใจตรงกัน ตกลง จตุธาตุววัฏฐานะเนี่ย พิจารณาธาตุสี่เนี่ย
ครับ
เป็น เป็นสมถะก่อนที่ที่ท่านใช้คำว่าอุปจารฌาน หรือว่าเป็นขณิกสมาธิ ที่ที่จะนำนำสู่วิปัสสนาเนี่ย
เอาเอาแบบ เอ่อเอาคือในตำราเนี่ยไม่ได้
อ่า
ไม่ไม่อ่าอาจจะอ่านอ่านแล้วเข้าใจยากหน่อยแต่ถ้าตามของพระอุตยะเนี่ยจะชัดเลย
อ่า
ง่ายมากก็คือว่าตอนที่มันยังใช้บัญญัติอยู่อะมันเป็น
อืมอืม เป็น
สมถะ
อุปจารฌาน
อ่าเป็นอุปจาระ จน
อ่า
อ่าแต่ว่าพอพอไปแยกเป็นธาตุใช้ปัญญาไปแยกเนี่ย
อืม
แยกให้มันนั่นแหละแยกกลาปออกเนี่ยตรงนั้นถึงจะเริ่มเป็นวิปัสสนา
อืม วิปัสสนาคือขณิกสมาธิใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
หรือว่ายังเป็นอุปจารสมาธิอยู่
เป็นคณิกสมาธิ
อ่าต้องแยกกันนะ
ใช่ครับ
อ่าต้องแยกต้องแยก ถ้าอย่างนั้นเนี่ย วิปัสสนา ต้อง ใช้สมาธิ ใช้สมถะนำ ก่อนเสมอใช่ไหม อย่างน้อยก็คือ อย่างน้อยก็คืออุปจารสมาธิซึ่งอุปจารสมาธิตรงนี้ก็คือสมถะนำ ไม่ไม่ใช่สมาธิเอ่อไม่ใช่สมาสมาธิ วิปัสสนาที่จะต้อง ไม่ไม่ต้อง มีพื้นฐานจากสมถะเลย
อ่าตรง ไอ้วิธีแยก
อืม
ของ วิอ๋อคำว่าวิปัสสนาญาณิกในวิสุทธิมรรคที่พูดถึงเรื่องกลาปไว้ใช่ไหมครับว่า
ใช่ใช่ อืม
เนี่ยถ้าถ้าคุณเป็นวิปัสสนาญาณิกคุณไม่ได้ทำฌานมาก่อนคุณ
อืม
อ่าไม่ได้ไม่ได้เข้าไปแยกไอ้ตัวฌานนะจิต
อ่า
นะให้คุณเริ่มทำเป็นคุณเป็นวิปัสสนาญาณิกเนี่ยคุณเริ่มแลกแยก ไอ้ จตุธาตุเนี่ยออกสิ
อืม
นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้คำว่า สมถยานิกเนี่ย
อืม
เอาขั้นฌานเท่านั้น
สมถยานิก
เอาขั้นฌานเท่านั้น
ไม่ไม่ไม่ใช่อุปจารฌาน
ไม่เอ่อไม่ใช่อุปจารฌาน
อ่าเดี๋ยวก่อนถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
อืมอืมถ้างั้นน่ะ มามาโยงถึงคำว่าจิตตวิสุทธิเนี่ย เชื่อว่าจิตตวิสุทธิเนี่ยก็คือ สมาบัติแปดพร้อมทั้งอุปจาระ
อ่าใช่ครับ
คำว่าอุปจาระในที่นี้คืออะไร
ก็คือ เอ่อคำว่าอุปจาระในที่นี้ก็คืออุปจาระของฌานนั่นแหละ
อุปจาระของฌาน
ครับ
อุปจารสมาธิ ในกรรมฐานสี่สิบเนี่ย อุปจารฌานเนี่ย
ครับ
คือ อุปคือคืออะไร อุปจารเช่นพุทธานุสติ ก็ได้ถึงอุปจารสมาธิ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าอุปจารสมาธิเหมือนกันนะก็เรียกว่า
ครับ
สมถกรรมฐานเหมือนกัน
ครับ
เพราะเพราะรวมอยู่ในกรรมฐานสี่สิบ
ครับ